มาดูเบื้องหลังฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League กันหน่อยนะครับ
ครับผม
ทั้งบุรีรัมย์แล้วก็แบงคอกนะครับ ไปพูดถึงบุรีรัมย์กันก่อนครับ
อืมก็ถือว่าเป็น กระแสเนี่ยค่อนข้างดุดันเลย หลังจากจบเกมซึ่งเป็นนัดที่ห้านะของแต่ละกลุ่มนะครับแต่ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นที่พูดถึงจากแฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวณนาทีนี้เพราะหลังจากที่บุกไปแพ้เจ้อเจียง
ครับ อือฮึ อืม
เอฟ ซี ทีมจากจีน สองต่อสาม แต่หลังจากจบเกมเกิดเหตุการณ์โอ้โหชุลมุน
วุ่นวายไปหมด
วุ่นวายมาก
ตะ ตะลุมบอลกันนะฮะอืม
ครับ อืม
ก็เกมนี้เนี่ยก่อนเกมสถานการณ์ของบุรีรัมย์คืออย่างน้อยๆถ้ามีแต้มเนี่ย
ครับ
จะทำให้เกมสุดท้ายที่เล่นกับโคฟุอะพวกเขาจะอาจจะไม่ค่อยกดดันเยอะ
อืมอืมใช่
นะฮะแต่ปรากฏว่าแพ้กลับออกมาแบบนี้เนี่ยบุรีรัมย์เองก็กดดันอย่างมากในเกมนัดสุดท้ายนะครับ
ครับ
ซึ่งเกมนี้อย่างที่เราเห็นกันถ้าใครได้ดูนะฮะโอ้โหดุเดือดอย่างมาก
อืม ครับ
เตะกันดุจริงและผู้ตัดสินก็ปล่อยเกมด้วยนะ
ใช่ อืมใช่แล้วก็หลายๆจังหวะก็คือใบเหลืองอาจจะออกยาก
จริง
ใช่ก็ทำให้
นั่นอาจจะเป็นชนวนเหตุนี่แหละที่ทำให้หลังเกมเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับสำหรับบุรีรัมย์ซึ่งก็สถานการณ์ณเวลานี้
ครับ
จะมองว่าโอกาสเข้ารอบก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่
ยังห้าสิบห้าสิบอยู่นะครับแต่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยนัดสุดท้ายจะได้เล่นในบ้านเจอกับเวนฟอเรสต์โคฟุนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยอันดับแรกเลยต้องชนะสถานเดียว
อืม อืม โอ้โห
ใช่และที่เหลือเนี่ยไปลุ้นต่อว่าจะเข้าเป็นที่หนึ่งหรือต้องไปรอลุ้นเป็นอันดับสองที่ดีที่สุดจากทั้งหมดห้ากลุ่ม
อืม อือฮึ
อืม
สถานการณ์เป็นไงบ้างในกลุ่มนี้
ครับผมก็สำหรับกลุ่ม H นะครับ ตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์อยู่อันดับสาม
อืม
นะครับมีอยู่หกแต้มเท่ากับอันดับสี่อย่างเจ้อเจียงเจ้อเจียงก็ยังมีโอกาสอยู่นะ
อืม
ไม่ใช่ไม่มีโอกาสส่วนจ่าฝูงตอนนี้เป็นเวนฟอเรสต์โคฟุที่มีแปดแต้มเท่ากับ เมลเบิร์นซิตี้ที่มีแปดแต้มเท่ากันอืมก็ถือว่าต้องมาลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับแต่สถานการณ์อย่างที่เรียนไปก็คือบุรีรัมย์จำเป็นต้องชนะสถานเดียวนะครับแล้วก็ไปลุ้นให้เมลเบิร์นกับเจ้อเจียงเนี่ยแบบว่าไม่มีไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะ
ครับ อืม โอ้โห
อืม
ค่อนข้างจะหลายซับหลายซ้อนแล้วก็
ใช่
ต้องมีโชคเข้าข้างด้วย
ต้องมีโชว์เข้าข้างด้วยเพราะบุรีรัมย์เนี่ยนอกจากชนะต้องยิงให้เยอะไว้ก่อน
ถูกต้อง เพราะว่าตัวเองยังไม่มีประตูบวกเลยนะ
อืม ใช่ครับยังมี
ยิงเจ็ดเสียเจ็ดนะฮะ
อืม
นะฮะ แล้วก็มีหกแต้ม และที่สำคัญในดูเรื่องของคะแนนเนี่ย หกคะแนนตรงนี้
ครับ
ถ้าบวกไปสมมุติว่าชนะขึ้นมานะฮะตาม
อืมเป็นเก้า
ตามที่เราอยากจะให้ได้ผลอย่างนั้นนะฮะเป็นเก้าเนี่ย
ครับ
ในสายอื่นถ้าจบสมมติจบอันดับที่สองนะฮะ
อืมอืม
มันก็ระทึกอยู่ดีคุณก๊อฟ
ใช่ครับ
เพราะว่าอันดับที่สองเอากี่ทีม
เอาแค่สามในห้ากลุ่ม
อืม <laughs>
สามจากห้าแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยจากถ้าไปดูคะแนนจริงๆนะ
อ่าฮะ
บางทีมอันดับสองตอนนี้มีอยู่เก้าแต้มแล้ว
อือฮึ
มีเจ็ดแต้มก็มีนะครับก็ถือว่าคือแต้มส่วนใหญ่อาจจะเยอะกว่าบุรีรัมย์เยอะ
อืม ครับ
นะครับในแต่ละกลุ่มนะก็ทำให้ โอกาสเนี่ยค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่าถ้าชนะก็ยังอย่างน้อยก็ยังได้ลุ้นต่อนิดนึงก็ลุ้นวันนั้นเลยเพราะว่าจะเตะแข่งแข่งขันพร้อมกัน
อือฮึ สิบสอง ธันวาคม
ใช่ครับ
นะฮะก็รอดูแต่ในเรื่องของเหตุการณ์ตะลุมบอลหลังจบเกมเนี่ยจะเอายังไงกันดี
อืม ใช่ครับก็ต้องรอบทลงโทษจากเอ
อ่า
เอฟ ซี เลยครับเพราะเหตุการณ์เนี่ยมันมีตั้งหลายจังหวะมากแต่ที่แน่ๆนักเตะบุรีรัมย์อ่ะโดนโดนน่วมอยู่คนนึงน่วมตอนแรกคิดว่าน่วมแค่คนเดียวก็คือลีออนเจมที่โดนเหมือนจะโดนอะไรสักอย่างแหละแล้วก็ล้มลงไปสุดท้ายเนี่ยรามินเซดาเยฟ
มีน่วมอยู่คนหนึ่ง อ่าฮะ อือฮึ
คนที่เข้ามาห้ามปรามเนี่ยเพราะตอนแรกจะเป็นธีรทรบุญมาทัน
อือฮึ
ที่เหมือนจะมีเรื่องแล้วเข้ามาห้ามเนี่ยกลายเป็นคนที่ถูกห้ามเนี่ยโดนหนักกว่าคนอื่น
<laughs> ใช่
เออเสร็จแล้วเนี่ยพอโดนโอ้โหนักเตะบุรีรัมย์ก็วิ่งมาก็ถือว่าเอาง่ายๆวันนั้นน่ะกาดมาช้ามาก
จริงใช่ใช่ใช่
กาดที่จีนอ่ะโอ้โหวิ่งเข้าชาร์จช้ามาก
อือฮึ
แล้วสุดท้ายนี่ก็เหตุการณ์ตะลุมบอลนะครับดีที่ยังมี แยกกันได้สุดท้ายไม่บานปลายจนเกินกว่าเหตุ
ใช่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  เออนะฮะแต่คือก็ของฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยน่าจะหนักโดยเฉพาะเชดาเยฟที่ถึงขั้นว่าไปโพสต์โซเชียลท้าทายว่าพร้อมมาเดี๋ยวเจอกันอีก
ครับ โอ้ พร้อมปักบุญเลยตอนนี้ผมยังอยู่ที่จีนอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องท้ามาถึงที่นี่ <laughs> หนังกำลังเข้าเลยใช่ไหม
ใช่หนังหนังกำลังเข้ากำลังเดือดนะครับ
นะฮะก็เดี๋ยวรอดูว่าเหตุการณ์นี้เราไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรนะครับเพราะว่ามันมีแค่คลิปออกมาแล้วก็เราแค่มองไปเห็นแค่ภาพที่เขาแชร์กันนะฮะเรา
อืม ใช่ครับ
เรามองไม่ออกว่าใครเริ่มก่อนด้วยนะครับเหมือนกันก็ไม่สามารถบอกได้ว่าใครผิดใครถูกเรื่องนี้นะฮะ
อืม ใช่ครับแต่ที่แน่ๆระดับบอล เอ เอฟ ซี เนี่ยระดับบอลทวีปเนี่ย
อืม
มันต้องมีบทลงโทษที่หนักแน่โดยเฉพาะฝั่งเจ้อเจียง
ครับ อืม
ซึ่งแน่นอนว่าบทลงโทษเนี่ยมันอาจจะมีสองฝั่งแหละแต่ถ้าดูจากคลิปนะเจ้อเจียงจะโดนหนักมากเผลอๆปีหน้าอาจจะโดนลิฟสิทธิ์ไม่ให้เล่นในการนี้อีกด้วยอืมก็ต้องรอติดตามกันนะสำหรับหลังเกมเนี่ยว่า
ครับ อือฮึ นั่นสินะฮะ
เอ เอฟ ซี จะมีบทลงโทษออกมาอย่างไรบ้างนะครับ
กลับมาอีกหนึ่งสายสาย F ครับ
อืม โอ้โห
Bangkok United
กลุ่มนี้นี่กลายเป็นแบงคอกเป็นทีมเดียวจากไทยที่ทะลุเข้าสู่รอบต่อไป
ครับ
แบบ คาดไม่ถึงด้วยนะเพราะก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ยหลายคนนี่สบประมาทว่าแบงคอก
อือฮึ
จะเป็นทีมที่มีผลงานแย่สุด
ใช่ใช่ใช่สามทีมตรงนี้นะเพราะว่าประสบการณ์น้อยด้วย
จากทีมไทยใช่ ใช่ครับและสุดท้ายเนี่ยพวกเขาเนี่ยสามารถเปิดบ้านเอาชนะไลออนซิตี้ไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับจากประตูชัยของลูกรัฐภูมิจันทึกก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีเพิ่มเป็นสิบสามคะแนนในกลุ่ม
อืม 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 โอ้โห
F จ่าฝูงแบบว่าเข้ารอบอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าอันดับสองอย่างชลบุรีเนี่ยมีแค่เก้าคะแนน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็อันดับสามนี่ไลออนซิตี้มีหกคะแนนแล้วก็คิชิที่ตกรอบไปแล้วก่อนหน้านี้มีแค่แต้มเดียว
อือฮึ
ถือว่าแบงคอกเนี่ยนอกจากเข้ารอบแล้วยังเป็นการเข้ารอบน็อกเอาท์ประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วย
ใช่ฮะนะฮะแล้วก็พี่แบน
อืม โอ้โห
นี่ทำเป็นสองทีมที่สองนะที่ทำเข้ารอบน็อกเอาท์นะฮะแล้วก็เป็นโค้ชคนไทยคนแรกด้วยนะ
ใช่ทีมที่สองใช่ครับ ครับ
ที่ทำสองสโมสร
อืม
ทะลุถ้วยเอเชียแบบเข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยนะก่อนอันนี้เป็น
ใช่ครับ
เอส ซี จี เมืองทอง
อืมอืม
แล้วก็มาต่อด้วยทูแบงคอกนั่นเอง
ครับ
ตามกันยาวๆครับสำหรับแบงคอกโอ้โหเรียกว่า แม่ทำให้ แฟนบอลไทยนะครับแล้วก็แฟนบอลบียูนี่กระชุ่มกระชวยขึ้นมา
ใช่ครับและเข้าจ่าฝูงเนี่ยมันดีอยู่อย่างคือรอบต่อไปมันไม่เจอหนักไง
อืม ทีมวางเลย
ใช่เป็นทีมวางเลยนะครับมันก็คือเป็นเรื่องดีตรงนี้ก็ถือว่า
นะฮะ อืม ครับ
น่าเชียร์แบงคอกยาวๆนะครับในรอบน็อกเอาท์ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่มีตัวแทนสโมสรจากไทยนั่นก็คือ
ครับ
บี จี ปทุมยูไนเต็ดอืม
<laughs> อันนี้
โอ้โห
อันนี้ฟ้ากับเหวนะกับแบงคอกนะ
ใช่ครับ ฟ้าก็เหวเลย
แพ้นะรวดนะแบงคอกนี่ไม่แพ้ใครในรายการนี้นะ
อืม ในกลุ่ม ไอ นะอืมสำหรับ
เออ
บี จี ปทุมยูไนเต็ดตอนนี้สถานการณ์เนี่ย
ตกไปแล้วบอย
คาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับส่วนอุนซานเนี่ยมีเก้าคะแนนแล้วก็ยะโฮเนี่ยมีหกคะแนน
ครับ อืม
ซึ่ง บี จี เนี่ยห้านัดศูนย์คะแนนและเกมสุดท้ายเนี่ยพวกเขาต้องไปเยือนยะโฮดารุนทักซิมที่ยังมีโอกาสเข้ารอบลุ้นลุ้นอยู่ลางๆ
อืม ใช่ฮะนะฮะก็รอดูผลงานของทั้งสามตัวแทนของเรานะครับอีกหนึ่งเกมก็คือสิบสองธันวาคมว่าใครจะใครจะอยู่ใครจะไปอะไรยังไงกันบ้างนะครับโดยเฉพาะบุรีรัมย์แล้วก็แบงคอกเองก็ได้ทะลุเข้าสู่รอบเอาเรียบร้อยแล้วก็รอติดตามกันนะคุณผู้ชมฮะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ